ชาวเน็ตกรี๊ดหลังทาทายังเคลื่อนไหวแท็กไอจีถึงสามี หลังจากที่มีประเด็นสุดร้อนแรงในวงการบันเทิง ที่หลายๆคนนั้นกำลังติดตามค่ะนั่นก็คือนักร้องสาวคนดังทาทายังกับหมอสามี ที่คาดว่าเตียงจะหักหรือไม่ค่ะ แต่ทั้งเพจดังนะคะทั้งคนในวงการ เรียกได้ว่าต่างมองว่าคู่นี้น่าจะมีปัญหากันแน่ๆค่ะ แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานอะไรมาคอนเฟิร์ม รวมไปถึงก็ไม่มีใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องออกมาพูดอะไรทั้งสิ้นค่ะ ปล่อยให้ชาวเน็ตตั้งคำถามกันต่อไปนะคะ แต่ล่าสุดค่ะ ทางด้านของทาทายังก็ได้โพสต์คลิปการ์ตูน พร้อมกับมีการแท็กหาสามีนะคะ โดยมีข้อความว่า Congratulations you did it อูแวะออนไลน์มาแล้ว ดิจิทัลแพลตฟอร์มรูปแบบใหม่สำหรับทุกคนในครอบครัว ครบครันทั้งเรื่องความรู้สำหรับเด็ก ไม่ว่าจะด้านพัฒนาการ โภชนาการ สุขภาพกายและจิต นอกจากนี้ยังมีไลฟ์สไตล์ ความบันเทิงและกิจกรรมให้ติดตาม อัปเดตความสนุกได้ทุกวัน พร้อมบริการหาหมอออนไลน์ให้คุณถามปัญหาสุขภาพของลูกหลาน กับทีมแพทย์จากโรงพยาบาลเด็ก โรงพยาบาลเด็กที่ดีที่สุด พร้อมแล้วก็คลิกเลย ซึ่งหลังจากนั้นค่ะ ทางด้านของสามีทาทายังนะคะ ที่ใช้ชื่อ IG ว่าทาทามอเร ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับแล้วค่ะว่า thank you ค่ะ พร้อมกับรูปหัวใจนะคะ ซึ่งทั้งคู่ต้องการแสดงให้เห็นหรือเปล่าหรือค่ะว่ากำลังรักกันดีเหมือนเดิม เรียกได้ว่าหลังจากนั้นนะคะ ก็มีบรรดาชาวเน็ตจำนวนมาก แห่กดอีโมชันแสดงความยินดีตามมาเป็นแถวๆเลยล่ะค่ะ ก็ไม่รู้นะคะว่า หรือว่าข่าวลือจะไม่มีมูลความจริง หรือว่าทั้งคู่นั้นยังคงรักกันอยู่ หรือว่าทั้งคู่นั้นจะเตียงหักแล้ว แต่ยังถึงอย่างไรนะคะ เราก็คงต้องรอฟังจากปากเจ้าตัวเองแล้วล่ะค่ะว่า เป็นยังไงกันแน่ล่ะค่ะ ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะคะ ทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่องของเราทุกวันบันเทิง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารที่เรานั้นนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันค่ะ